การทำข้าวต้มทรงเครื่องนะครับ ใส่คนอร์ลงไป ใส่กระเทียมลงไป ใส่ขึ้นฉ่ายลงไป ใส่ลงไปอีก ซีอิ๊วขาวลงไป ใส่รสดีลงไป ใส่ชูรสลงไป คนชอบก็ใส่ คนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องดราม่า คนทุกอย่างให้เข้ากัน รอแป๊บหนึ่งก็ใส่ข้าวลงไป ใส่หมูลงไป ใส่เห็ดหอมลงไป ใส่เต้าหู้ลงไป ตามด้วยขึ้นฉ่ายลงไป แค่นี้เราก็จะได้ข้าวต้มที่แสนอร่อยแล้วนะครับ สุดท้ายรอแดก